เอาละครับ วันนี้อยู่กับเกม อมองอัส นะฮะ <laughs> อ้าว เริ่มเกมแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในห้องห้องหนึ่งที่เพื่อนของน้องนิวนี่เองนะ <laughs> ใครจะเป็น โอเค ถ้าผมไม่ได้เป็น ผมขอไปทำ quest ก่อนละ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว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 เพื่อน ไม่เอา อย่าตามมา เดี๋ยวฉันสงสัยแก โอเค อันนี้คือน้องนิวนะฮะ น้องนิว นี่ ชื่อว่านิวทีทีเอ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ดำไอ้ดำอย่าให้ฉันสงสัยแก อืม ไอ้ดำอย่าให้ฉันสงสัยแกนะ อืม เดี๋ยวตามเพื่อนเพื่อนของน้องไปก่อน <laughs> วันนี้มาเล่นกับน้องนิวนะฮะ น้องนิวนัชชานนท์นะฮะผม <laughs> ใส่ที่มาเล่นเพราะว่าผมก็อยากเล่นกับน้องคนนี้มันจริงๆ เฮ้ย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 ใครปิดไฟ ใครปิดไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเดี๋ยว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 ซ่อมไฟหน่อยซ่อมไฟ เดี๋ยวขอนี้ก่อนขอนี้ก่อน กลัวโดนฆ่า <laughs> ขอนี้ขอนี้ กลัวโดนฆ่าไว้ โอเค โอเค ผม ผมไม่ใช่หนีอะไรหรอก ผมหนีมาทำ quest นี่แหละ อย่าอีเมลี่ อย่าให้ฉันสงสัยแก โอเค เออ โอเค เฮ้ย ใครปิดประตู อืม โอ้ยโดนปิดประตูเลยเหรอ เอาไม่ ไม่ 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 อีแมรี่ อย่าให้ฉันสงสัย อย่าให้ฉันสงสัย นี่ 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 เออ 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 ไปกดอันนี้ให้หน่อย เฮ้ย ใครก็ได้ มา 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 มาเร็ว มาเร็ว อะเดี๋ยวใช้แปลภาษาแป๊บนะฮะ เอาเช็ด กดผิด ใคร ไอเหลือง ไอเหลืองเป็นเหรอ ผมนะ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า อย่าใส่ร้ายน้องผมดิ น้องผมอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ ผมขอ skip โหวตไม่น้องบิว ไม่นะน้องนัชชานนท์จากไปแล้ว อ้าว <laughs> อ้าวน้องเนี่ยเป็น impostor เหรอ เอา what the fuck อะไรของน้องเขาวะ เขาว่าอยู่ทำไมน้องคนนี้ไม่เงียบจะแม่งไม่ฆ่าผมสักที เออไอแดง เออผมว่า ไม่ไม่เออไอ้ดำหรือไอ้ชมพูนี่แหละ อืมกูโหวตไอ้ดำก่อนเลยไอ้สัตว์ โทษโทษโทษขอโทษที่หยาบนะฮะ บางทีผมก็โกรธจนจนจนทนคำหยาบไม่ได้ฮะ แต่ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นหรอก น้องนิวอย่าเพิ่งทักมา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอออันนั้นที่หลัง แป๊บนะแป๊บนะ หวังว่าผมจะไม่โดนฆ่านะ ผมว่าไม่ไม่ก็ไอแดง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอชมพู ฉันสงสัยนายละ เฮ้ย ปิดประตูต่อหน้าผมเลย เฮ้ย มันปิดประตูตอนที่ผมอยู่ <laughs> เสร็จ <laughs> ไว้ ไม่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 อย่าเพิ่ง หมูใจเย็นดีวะ ใครก็ได้โกรธให้หน่อยเร็ว ไม่ไอ้นิวมันเป็น impostor ตอนไหนวะ กดเท่าไหร่กดเท่าไหร่ ไอ้ชมพูมา โอเค อย่าไอ้แดงอีเดียมอีเดียมอย่าอย่าอย่า อุ้ย มันปิดประตูผมตอนที่ผมหนีมาตรงนี้เออดีนะผมยังหนีทัน <laughs> ผมยังหนีทันอยู่ โอเค ผมหนีทันได้ไงวะผมรอดคนเดียว ไว้ไอ้ดำ หืมเกือบโดนไอ้ดำละเกือบโดนไอ้ดำละ <laughs> โอเคฮะ รอแป๊บนะ เฮ้ย เพิ่งมาเห็น ไอ้บ้านี่ โอเค ผมต้องไปต้องไปเสียบสายไฟ เอาเฮ้ย เดี๋ยว ไม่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 อย่าอย่าอย่า โอเค ภารกิจสุดท้ายของผม หวังว่าผมจะไม่โดนดักฆ่านะ ถ้าผมโดนดักนี้ชิบหายนะเนี่ย เอ้า ผมเหลือคนเดียว อ๋อ ถ้าผมเหลือคนเดียวก็คือ ว่าได้ไอชมพูมันเป็น โอ้ โอเคครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยฮะ